แทมแทมแทมวันนี้เรามาทำเมนูอะไร หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นและไม่รู้จักนะคะว่าคืออะไร อันนี้คือหน้าตาของ น้องวัวนะคะ หรือ รกวัวค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละของจริงนะคะ รกวัว รกคนก็คงไม่ต่างกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็น อันนี้เป็นรกวัวนะคะ ถ่ายกันให้เห็นดูสดๆเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ต้มน้องวัววันนี้นะคะ ง่ายๆอร่อยนะคะ อร่อย ปรุงตามชอบค่ะ เหลือมะนาวนะคะ บีบใส่ตอนจบ หากชอบก็ข้าวคั่วนะคะ ชอบไม่ชอบก็ลองใส่ดูนะคะ นี่ค่ะ อาหารบ้านๆของคนเลี้ยงวัวนะคะ มีอะไรก็กินไปนะคะ เราไม่ชนะนะคะ เราแพ้ มีอะไรก็กินไปนะคะ กินง่ายๆ อยู่ให้ง่ายนะคะ ชีวิตไม่มีอะไรมาก อย่าไปยึดติดมากค่ะ สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าอันนี้คืออะไรนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินก็จะมาลองทำ นะคะ ต้มน้องวัวนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะทานได้หรือไม่ หรือกินได้หรือไม่ ก็เป็นคนเลี้ยงวัวนะคะ สิ่งที่ เราพลาดไม่ได้ก็คือของอร่อยนะคะ หลังจากที่เราได้ลูกวัวแล้วนะคะ คลอดใหม่ สิ่งที่คนเลี้ยงวัวจะรอนะคะ ก็คือรอรกวัวนะคะ ถ้าเราไม่ทานวัวอาจจะกินรกของตัวเองนะคะ แต่วันนี้เราทานนะคะ ก็ จะมาทำเมนูนะคะ ทานวันนี้ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือไม่ ก็ ต้องลองอะค่ะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็ทำการต้มน้องวัวทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้สุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกงกันอีกทีนึงนะคะ ก็ทำไม่เป็นนะคะ ลองดูนะคะว่าจะอร่อยไหมนะคะ ไม่เคยทำค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาของน้องวัวนะคะ รกวัวค่ะ รกวัวนะคะ หลังจากที่วัวคลอดนะคะ ก็เรานะคะ คนเลี้ยงวัวก็จะรอรกนะคะ ให้หลุดออกมานะคะ แล้วก็นำมารับประทานได้นะคะ ก็ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้มให้สุกก่อนนะคะ คือแอดมินก็ไม่เคยทำนะคะ เอาตรงๆนะคะ พอดีว่าสามีก็เก็บผักมาให้ค่ะ ผักริมรั้วนะคะ ผักริมรั้วนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบชะมวงนะคะ ไม่กินเผ็ดนะคะ ที่บ้านไม่ทานเผ็ดเลย 4 เม็ดน่าจะเผ็ดมากๆเลย ปกติกิน 1-2 เม็ดนะคะ วันนี้ 4 เม็ดเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ทำมั่วๆดู อย่าดราม่านะคะ ทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ ไม่ดราม่านะคะ ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะคะ อาหารพื้นบ้านคือไม่เป็นเลย นะคะ ก็ทำมั่วๆไปอย่างนั้นนะคะ ไม่รู้ใส่อะไรบ้างนะคะ มั่วๆไปนะคะ เอาแค่กินได้พอนะคะ ในครอบครัวเรากินแบบง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะคะ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ขอแค่ ถูกปากพอนะคะ ก็ที่ใส่ลงไปนะคะ กระเทียม หอมแดง พริก แล้วก็ข่านะคะ ข่าให้หอมๆนะคะ ก็ เป็นว่าเสร็จนะคะ เอาหยาบๆพอค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะ นะคะ สามีเตรียมไว้ให้นะคะ น่ารักมากนี่นะคะ สามีเตรียมไว้ให้นะคะ ย้ำนะคะว่าแอดมินไม่ใช่แม่ศรีเรือนนะคะ ไม่ใช่แม่ศรีเรือน ย้ำนะคะว่าแอดมินไม่ใช่แม่ศรีเรือน ดูจากการมัดขานะคะ มัดแบบมั่วๆนะคะ มัดแบบมั่วๆนะคะ ที่เขาทำกันนะคะ เห็นเขาใส่กันว่าจะไม่ให้คาวก็ลองดูนะคะ สำหรับใบตะไคร้นะคะ มัดไม่เป็น <laughs> เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จนะคะ เราก็จะหั่น ขนาดพอดีคำนะคะ ก็สามารถนำไปทำเมนูตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น นำไปต้มนะคะ หรือจะไป ยำไปลาบก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ที่เราอยากทานหรือจะไปจิ้มแจ่วนะคะ หรือกินกับน้ำพริกข่าก็ได้นะคะ แซ่บอีหลีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เห็นตะไคร้ตัวเองแล้วก็ตลกนะคะ หลังจากที่ต้มน้ำเสร็จใช่ไหมคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เกลือใส่ใบตะไคร้ที่เรามัดไว้นะคะ แล้วก็พริกที่เราตำไว้นะคะ พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ก็ลองดูนะคะ กินได้ไหมนะคะ ง่ายๆ ต่อด้วย ตะไคร้นะคะ แล้วข่าทุบนะคะ ข่านะคะ ก็โยนน้องวัวใส่หม้อเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงนะคะ ก็โยนน้องวัวใส่หม้อก่อนนะคะ อุ๊ยตะไคร้จะหลุดแล้ว สำคัญเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าขาดไม่ได้เลยนะคะ นัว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 นะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะ ก็ต่อด้วยน้ำปลานะคะ ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลา ก็ต่อด้วยใบชะมวงนะคะ ให้เปรี้ยวๆนะคะ เหมือนเราใส่ต้มเห็ดแกงเห็ดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ทางนี้เขาจะนิยมใส่นะคะ ให้เปรี้ยวนิดนึง พอมีรสชาตินะคะ แบบบ้านๆ ขาดไม่ได้นะคะ ใบชะมวง ตอนนี้นะคะ ก็เด็ดใบชะมวงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมใส่หม้อเลยนะคะ โยนลงไปเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยพริก เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ปิดท้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตบด้วยใบกะเพราและพริกนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้ว ทานได้แล้วนะคะ หอมหอมหอม สมุนไพรทั้งนั้นนะคะ สมุนไพรทั้งนั้น ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ต้มน้องวัววันนี้นะคะ ง่ายๆอร่อยนะคะ อร่อย ปรุงตามชอบค่ะ เหลือมะนาวนะคะ บีบใส่ตอนจบ หากชอบก็ข้าวคั่วนะคะ ชอบไม่ชอบก็ลองใส่ดูนะคะ ต้มน้องวัวง่ายๆนะคะ เสร็จแล้ว อร่อยมากค่ะ ของดีอยู่ตรงรกวัวนี่แหละค่ะ ของแถมสำหรับคนเลี้ยงวัวนะคะ